สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พามาเก็บเห็ดมื้อนี้
นี่หาเก็บเห็ดบดครับ
ครับ สวัสดีครับ
อืมเห็ดเห็ดอันดินเศร้าเกิดเนาะหาเก็บเห็ดบด
นี่เลยครับพอแล้วครับ
พาพี่น้องมาเก็บเห็ดบดอีกแล้วครับ
ครับ
อืมมาเด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
มาเด้อเก็บ
แกงกินกับข้าวง่ายนี่
เห็ดพอดีแกงแซ่บๆ
อืม
เห็ดพอดีแกงแซ่บ
พุ่นดีอีกตาหุ่นทางหุ่น
อืมโอ้คักอันนั้นก็ได้ เก็บเก็บ พ่อจะเก็บ
อันนี้ก็แม่นครับ
อืม
เฮ้ยดอกเห็ดนี่คักแท้วะ
ดอกเห็ดเขาใหญ่เนาะ
พิษยังพิษแต่ว่ามัน บ่เกิดดูคือเห็ดละโงกละหงอ
ค้อนหน่อยๆคุ้มค่าแต่ว่าค้อนหน่อยๆ
งาม โอ้น่ะเห็ด มาแล้วเอาไปของเก่ามัน ของพี่อีก
นำขึ้นไปทางพุ่นครับ
เกิดมาข้างในกัน
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้า ออกมามื้อนี้ฝนตกลิ้นพร้อมครับ
พออีกจะขอนสองขอนก็สิไข่อยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวที่ดอกเถามันเอาแล้วเนาะ
เห็ดพอดี
เดี๋ยวนี้
เก็บเอา
เดี๋ยวเสียวขวานนี้เบิ่งครับ ขวานนี้หน่อยเองเด้นี่
เออโจมมาเลย
งามันหัก ทำแม่ งานหักออกนิดหน่อยเดี๋ยวดีแท้
หักที่จะใส่ละ <laughs> ตกลงมาเนาะ จะเกิดเห็ด เห็ดปันเห็ดเข่าดอเห็ดเข่าใหญ่ก็ได้ออกหอนน้ำปลายมัน เกาเห็ดเข่าใหญ่มันออกน้ำต่อเนาะเก็บเอา
สามดอกโยนไปนะครับ
ไปย่าง
ไปทุกคน
ย่างหาไปเรื่อยๆ
ขึ้นโน่นหิวไป
ถึงแล้วพี่
ย่างวูน้ำฝนครับบ่แม่นน้ำหมอกเด้ครับนี่
อืม <laughs> น้ำฝนเนี่ยนี่ติ
ฝนตกลิ้นแต่เช้า
เห็นอีกแล้วบ่
นี่นี่เห็นก่อน เล่นไปขึ้นไปผม มันมีไปงาน
ดอกน้อยมันจะเฝ้าเอา
ยังเกิดบ่พร้อมกันบ่
หัวตา หัวตาแตก
เกิดบ่พร้อมกัน
หัวกระแตกก็มี นี่ครับ ค้อนนี้หัวก็ขึ้นครับค้อนนี้
งาน
ปาดอยู่ปลายคนวะ
อืม
บ่แล้วเนาะดอกน้อยๆเนาะ
มันน้อยโพดอ่ะนะ น้อยโพด
ออกน้ำปลายมัน
ไปออกไปฝุ่นเลยเลยมันก็เกิด
ย่างน้ำขางห้องครับ
ดอกใหญ่อยู่เนาะตีนสั่นๆเนาะ
ย่างมาไกลเติบครับ ขอนเก็บแถวก่อนนี่
จึงเห็น
ห้อยห้อยเก็บมันยังอยู่ครับ ห้อยเก็บรอบก่อนนี่
ออกหลายเนาะ
แต่ว่ารอบนี้บ่หลาย
เก็บเอาเมตตามีอีกอยู่บ่
พี่
นี่ทั้งพี่
เทิงๆครับ
นี่ทั้งเรื่องทั้งเรื่องพี่ นี่คือการ
ข้างหลังพ่อ เดมือซื้อนั่นหันละ
โอ้ เมื่อแล้ววะ
หมดแล้ว
เบอร์
ตัวดอกใหญ่ดีครับ
ดอกไงดีเลย พูดนะ
อยากออกทางเงา
ค้อนละหน่อยครับ
เติมไปคนละหน่อยไป
ทางผม
ย่างน้ำกัน หาเห็ด
นี่เด้ตอนนึง
โอ้
ที่เอารถจ้ะ
ตอนนี้บ่เราใจปานใด
บ่บ่บ่
อืม นี่เราต้นกระเดื่องตอนออกไปไหน
จำตัวบ่ได้
จำตอนบ่ได้
มองเก็บปีไก่ครับ
หาอีก
แจได้เนาะบัดนี้
จ้ะ
อย่าพ้นจำจำมันบ่ได้
จำบ่ได้ตาบ่ดีปีนี้ ว่าปีขุมมัน
คอนเคยมาเก็บครับ คลิปก่อน แต่ว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดครับ ยังแบกมาเลยบ่
เดี๋ยวมาเลย มาสู่คนเก็บอยู่นี้มันดี
อืม
ไปยกไก่ไก่บูเนาะ
มันบ่หลาย
อันนี้สีขาว
หอน เก็บไปเก็บมากอะ ได้
ตื่มกัน
ตื่มกันอยู่ที่ ตื่มมาดอกสองดอกเนาะ ยัง
เอาแบกไปไว้อยู่
ไว้ของเก่า
ขาดน้ำมัน
บ่มาดอกสองดอก
ตื่มกันบ่หลายคือเดี๋ยวก่อนเนาะพ่อ
บ่บ่บ่
โอ้ยมันหลาบเนาะ
เที่ยวก่อนนี่ก็
โอ้คัก
พะโล้บาท
เก็บดินนั่นละ
ง่ายอีกครับ
นี่ห้อยกระต่ายกินได้นี่
นั่งเบิ่งหยังกัน
กระเบิ่งกระต่ายกินหญ้า นี่ดิ
กระต่ายป่าติ
นี่ใบ ตายปลา
อืม
ห้อยหนูพ่อ
เออห้อยห้อยมันกัดกินนี่ดินี่นี่นั่นดิอุ้มใหญ่
มันกินหญ้านี่เนาะ
เออกินลำ
หญ้าหญ้าอีหยังของเขาเอิ้น
เดือดินเดือดิน
นี่บ่
อืมอันต้นยังสีบ่ต้นมักเดียดิน
เขาจะห้องเดือดิน นี่แหละต้นเดือดิน
อืม
กระต่ายกิน
เห็นแต่ห้อยมันกินนี่ละเฮา
กินพื้นนี่อัน
นี่บ่ ร่องรอยอันบ่
อืมร่องรอยมัน
โอ้ยอันนี้นะครับ
ไปเบิ่งบ่แล้วว่ามันขวดกินหญ้า
ฮะ
นั่นมันอยู่ขางทางขวดกินหญ้า
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปนี่ละ
มีหอดมีหอดอันมันขวดกินบ่
เออขวดกิน
ไปเบิ่งซั่นครับ
อันนี้ขวดบ่หลายนะมันขวดบ่หลาย นี่มันขวดกินหัวอันนี้ นี่กินหัวนี่ หัวหญ้าเหี่ยวหมูนี่เดี๋ยวต้นนี่
โอ้ มันแม่นอันนี้บ่นี่ดิ
แมน
เห็นบ่
แมนนี่ห้อมันกินแมนนะนี่
ห้อย โอ้
นี่นี่
อันนี้มันห้อยหยังฉันกินบักบกนี่
บุกลุกนี่พูดออกมานี่แม่น้ำมันมันกินน้ำมัน
ห้อยหนูว่ากินบักบกนี่เนาะ
นี่ขวดกิน นี่มันยังยังขวดกินน้ำมัน
ทอกลากอยู่ห้อยหนูกินบักบก
เขามาพากินคักเลยอันนี้
แม่นบ่
เออนี่ดิแม่แรงนี่ดิ
หนูหนูใหญ่บ่
นี่
หนูใหญ่เลย
ขวดกินน้ำมัน
หนูใหญ่กิน
นี่แม่นละนี่ขวดกินน้ำมัน
อืม
กินเสมอ
ร่องรอยสัตว์ป่าครับแสดงว่ายังมีกระต่ายอยู่ตัวสัน
แม่น นี่กระต่ายเริ่มหลายแล้ว
โอ้ยโอ้ยดี ขี่มอดหลักฐานครับ
แม่นถิ่มรักฐานไว้อยู่น้ำมันนี่
นี่ดิ
ตามภาษามันล่ะเนาะ
นี่ดิมันมานั่ง
มันแพร่ได้เด้อันอันนี้หัน
มันนั่งอยู่นี่ ตายแพ้แล้วเด้นี่
บ่แม่นแม่ละสองตัวพุ่นบ่แม่ละสองละสามพุ่นละมันแพร่หลายแล้วอย่าง
บ่แม่ละโต
ร่องรอยสัตว์ป่าครับ
หากิน
ก็คือเฮานี่แล้ว
หาหากิน
ตื่นขึ้นมาเฮาก็ยังหากินเนาะ
บ่แม่นเห็ดบ่บ้านนั้น เห็ดบ่นั่น
เฮ็ดที่ไหน
นั่นดิ
เฮ็ดอีหยังต่าง
เห็ดบดตัวน่ะ
เออเฮ็ดบดอยู่แม่นอยู่ นี่ดิ
เฮ็ดแนวใดนอนเนาะ
ออกกระยอกกระย่อยออกบ่หลาย ว้าย
ดอกขี้ไร่เลย
ออกในกาบไม้พุ่น จะได้เสียเอาได้ พุ่นอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ็ดจังไดออกได้แต่กาบไม้
น่ะ
โอ้มีหัวเบิ่งไม่งอดด้วยนั่นนั่นน่ะเลียนใส่เลย
ไหนล่ะ
<laughs> ไปแล้ว
ปล่อยมันไป ไป
มาถิ่นทางไปทางมัน
เอาไปอีก เอามันมาอีก
หาอีกครับ
มองนกกระต้องนอนได้นี่มันนอนในมือแรง
โกนมันเนาะ
โกนมันมานอนโกนในมือแรง
โอ้
เฮียนเฮียนมันก็ว่าได้เนาะ
มือ เออเฮือนนกกระจ้ง
เงินนก
<laughs> เฮือนนกอันนี้ นกมันสิมานอนนี่เสมอเสมอ
ห้อยจอยเนี่ยนะพ่อ มันจอเอาหมดนะ
เออมันก็จ่อเอาล่ะเนาะ
จอมันจอเอาเนี่ย มันจอเขามานอนนี่
ก็คือเฮาแหล้ว
นะครับ โอ้
<laughs> คนทำบ่ได้
บ้านนกกระจง
นี่ครับ สังเกตเบิ่งเป็นห้อยจอยนะครับ จอยเฮ็ดทางเองก็เป็นตัวนี้ ลูกกกจิกครับ ไปเก็บเห็ดบ่นี่
มาเห็นมาเก็บเห็ดมื้อนี้เห็นแปลกๆเลยเนาะ
เบิ่งธรรมชาติครับยังมีหลายครับมีให้เบิ่งครับ
แปลกๆเลยมื้อนี้ เก็บอยู่ข้อยก็เห็นอยู่ทาง
มาเก็บเห็ดครับวันนี้หลังจากเบิ่งธรรมชาติเลย
อืม
หมองนี้ก็หลายครับ
เด้อมาเก็บน้ำกันเด้อครับเด้อ
อืม
พอหลายเด้อได้บาทนี่
เก็บเลยได้เจ้าสองคนสิเป็นตากล้องให้
<laughs>
นี่เบิ่งเจียมเนี่ยพ่นนี่ครับ
เดี๋ยวจังเฮ็ดซุปพร้อมต้น
แมน
เฮ็ดเกิดพร้อมกันบ่
จักจังไดดอก เกิดบ่สม่ำเสมอยังวะ
เกิดไปยิบไปเลยเนาะ
อืม ทั้งสุกทั้งแกงน้ำกันนี่เบิดได้ก็ได้
นั่นล่ะมันจังบ่อืม
<laughs> อยากสุกก็ได้กินสุก
อืมแล้วแกงก็จังได้กินแกง ทำนี่พอดีซุปเนาะ
แม่น นี่มันนั่งอยู่หันที่คนเก็บนี่
เก็บเอารถเจ้าไปนั่งถือกระตาให้
พี่ไล่เอาพี่ครับ อันนี้หัวตะเกิดกับมีบ่นี่เทียน
อืมแม่น มันได้ดอก
เก็บเอารถนะก็เกิดก็ได้
ดอกงามอยู่ดิ
เอามาเก็บดอกมันไปซุปไปแล้วเนาะ
อืม
ดอกแหงมัน
หยาบดอก เป็นเลิก ไป
ขอนนี่ก็ซ้ำหนึ่ง
หมด หมดแล้ว
ขอนหนาอีกครับวันนี้
มันจะลายเติมอยู่เด้
เย้
แต่ทั้งซุปทั้งแกง
ไป
ข้างห้องอีกครับอันนี้ก็
โอ
เราว่าเห็น้อีกแล้วครับ
ดอกใหญ่ขนาดก้อนนี้
คัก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  ดอกเห็ดนี่โคตรใช่ปะ เอ้ย นี่แม่ดอกเห็ด
บานเต็มเครื่องเลย
โคตรเลย
โอ้
หยาบเลย ดอกใหญ่ก็หยาบแล้วมันเฒ่ามันละหยาบ
ดึง ดึงคักดึงแน่แท้
พูดน่ะ เลย
งามเด่น
พอดีซุปเนาะ
งามงาม
โอ้ยเก็บหลายๆดอกกันเด้อยังสิใส่ตางามปานนี้
บ่ถึ บ่ถึงกับเป็นกระด้างครับ
บ่บ่ พูดน่ะ งามคือกัน
พอดีซุปกินเนาะตา
โคตร
โดนๆครับมาพ้อกัน เกือบเดือนครับ
โดนๆยังพ้อกันเที่ยนึง <laughs>
โอ้ อันนี้ใส่ก็สิเต็มยังเลยเด้ หยาบจะพ้นกันนะ
อืมขอนทองยายพ่นแห่งคัก <laughs> พี่น้องว่าเป็นตาซุปแซ่บบ่
นะ พอดีหลังเขียวเนี่ยเบิ่งว่าได้นี่นี่นี่
แม่นพอดีหลังเขียว
อืม
พอดีงาม
เต็มเต็มตาเลย
คักคือกันเต็มแล้วกันยังวะอันนี้นี่เนี่ยเต็มยังพอดีกันยังวะ
พอดีอยู่ในปลาไหลครับอันนี้
อืม
ปลาไหลหน่อย
ไปเมื่อแล้วบานโอ้เต็มยังพอดีเลย ตัวน่ะ
พอดีเต็มบ่
<laughs> พอดีเต็มแล้วเต็มแล้ว
แกงเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้
เห็นไหม
เออ
เห็นไหมอันนี้ไหม
หักเด้อ
พอดีสุกครับ
อืม
ไป โอ้ยเมื่อเท่าบาน
ยัง
ขอนเคยได้ เบิดแล้วครับ พอได้ย่างซุ่มเลย <laughs> ปลาบูปลาเมื่อนกันครับวันนี้
ปลาสีไรหน่อยความเกิดหลายเนาะความใหญ่
พ่อเพิงครับ เพิงเพิงเศร้าเมื่อยครับ
เห็นหอดเพิงมั้นี่
ครับนี่ดิ <laughs> มันเศร้าเมื่อยครับ
อืมอันนี้มันเศร้าเมื่อยมั้นี่
แมนครับ
ถ้ามันมันอยู่อีหลีก็สิ
มันมันกระยุยเลยมันกระสิหั่งมันโยนแปะแปะแปะ
อืม
มันสิแปะแปะหนาประมาณห้าเส้นสี่เส้นห้าเส้นประมาณนี้แหละ
อืม
อันนี้มันมันมันเห็ดหั่ง
เป็นโจดๆเนาะแค่ให้มี
มันเศร้าเมื่อยครับ
เอาฝนตกลิ้นหมดไป
แมนตัว ไป
ฝนก็ตกยามหนาวครับ
ไว้เมื่อ
ทางเมื่อยเหรอครับ
ทางเมื่อ
ได้เห็นหลายอย่างพอมันโอ้มัน กระพือปีกคนนั้นมันคูครับ นี่ครับ
พ่ออีกแล้วครับ
เห็นเผิงอีกแล้ว
เออเห็นเพิงแล้วนี่ดิเห็นดิเห็นดิ
เอ๊ะ
เห็นดิแต่ว่าเพิงอันนี้หันหมูหมูหมูใหญ่กว่าหมูนั่น อันนี้หมูใหญ่แม่มันหลายแต่ว่าบ่ทันเป็นหั่งมันสิพักกันเศร้าเมื่อยสิไปใส่บุบ่จัก
ใหญ่ก่อนเก่าจังหน่อย
แต่ว่า ใหญ่กว่าอันเก่าจักหน่อยแต่ว่ามันเศร้าเมื่อยครับ
อันนี้ก็เศร้าเมื่อยอีกคือกัน
ครับเศร้าเมื่อยคือกันครับ
เดี๋ยวครับ
มันเศร้าเมื่อยนี่ มันเศร้าเมื่อยเสือ
อืม ยังยังพอมีให้เบิ่งอยู่ครับเผิงซุมือน้ำน้ำปลา
ครับครับยังพอได้เบิ่งอยู่ครับเพิ่ง
เห็นหลายอย่างอยู่ครับที่ที่เป็นของธรรมชาติ ไป กลับมาเถียงครับ
ครับครับนี่
มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวพุ่นละ
แกงเห็ดขึ้นครับ
กลับมาเถียงเลยครับ
อืมมาหอดเถียงแล้ว
ยังน่าเฮ็ดงานฝีมืออยู่ครับ เฮ็ดหยังอันนี้
ห้องห้องไปตองศาสตร์
เพิ่น เพิ่นเอิ้นอิหยังอันนี้พ่อ
ห้องฟ้าแตบตอง
ครับตอง
เฮ็ดเฮ็ดแรกกับห้องฟ้าแตบตอง
เตรียมการสิ ย้ายทับไปอ่างคือเก่าครับ
ลงจากโคกบาด ลงจากโคกหัวหน้าลงไปอยู่อ่าง พระเจ้าเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ไปละ มีทางลงอ่างแล้วก็ได้
ประโยชน์ใส่หยังอันนี้พ่อ
แอมแอมตูบนอน เดี๋ยวก็จะลงมาเฮ็ดตูบอีกหอดอ่างล่ะ
คือแตะเก่าเนาะแอมแอมแอมเถียงนาบ่
แมน แอมเถียงนอนตูบนอน
งานฝีมือครับอันนี้เราเฮ็ดไว้แล้ว สอง สองแผ่นบ่พอนี่
สองแผ่นแล้วแล้ว
ฝาแคบตองว่าซั่นครับ
ผมมุงหลังคาใส่ทีเขาก็นี่อีก
สมัยเก่าเพิ่นก็สิใช้มุงหลังคาเนาะ
มุงได้มุงเทียงหน้าก็ได้
อืม
แต่ว่าใส่ใส่ไปต้องเขาทีก็นี่อีกอันนี้เห็ดแอมบางลมนี่เสือ ห่างๆก็ได้
แต่หลังคาต้องถี่กว่านี้แม่นบ่
ที่ ทีก็นี่ครับ อันนี้เห็ดทีแล้วมันผัดฮอดเอา
เพราะบังลมบ่แม่นบังฝน
ครับพอบางลม ครับสิบางฝนนี่เฮาสิใส่คู่คอแบบนี้ใส่คู่คอแบบนี้
อืม
อันนี้บ้าสามก็ได้
อันนี้ใช้ใบตองสาดครับ
ครับไปต้องสาด
คราวเดียวก็สิแล้วแหละครับ
อืม
แล้วแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งมาทับกันบ่ครับบัดนี้
แมน แผ่นหนึ่งมาทับกันเลยต้องโยปีออกได้ครับ
นี่เราเฮ็ดไว้
ดี มัดบาด
นี่เสร็จเรียบร้อยอิหยังก็ฟ้าฟ้าหยังก็ฟ้า
ฟ้าฟ้าแตบตอง
ฟ้าเตียบตอง
พระเจ้าห้องฟ้าแตบตองบาดแล้วได้
แล้วล่ะครับผลผลิตจากธรรมชาติ
แล้วแล้ว
งานฝีมือพร้อม จักหน่อยก็เฮ็ดแนวกินกินข้าวครับ
เขาแกงเห็ดเหมือนกันเด้อ ยายพ่นแกงเห็ดอยู่เดี๋ยวนี้